ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำเข็กที่บริเวณน้ำตกแก่งซองเพิ่มระดับสูงขึ้นแต่ล่าสุดยังไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่ เพียง 45 กิโลเมตรจากตัวเมืองพิษณุโลกเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศจากธรรมชาติของน้ำตกแก่งซองหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของลำน้ำเข็กที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดพิษณุโลกและต่างจังหวัดเดินทางมาพักผ่อนและสัมผัสกับธรรมชาติกันอย่างไม่ขาดสายแทบทุกฤดูกาลและถึงแม้ระดับน้ำในช่วงหน้าฝนจะมีปริมาณสูงขึ้นและมีสีแดงขุ่นแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวให้ลดลงแต่อย่างใด โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสสายน้ำที่ไหลเชี่ยวจากธรรมชาติท้าทายผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัยในการล่องแก่งเดินทางมาพักผ่อนกันอย่างเนืองแน่น ขณะที่ระดับน้ำมีปริมาณสูงขึ้นจนท่วมซุ้มรับประทานอาหารริมน้ำพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันย้ายซุ้มปรับภูมิทัศน์ใหม่เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
น้ำเป็นน้ำฝนไม่ใช่น้ำป่าจ้ะ แล้วน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงคือถ้าฝนตกแล้วก็ มันจะลงพอสักวันหรือสักคืนนึงมันก็จะลงมาพอมันลงแล้วก็จะมาจัดสถานที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอย่างสม่ำเสมอ คือนี่ไม่ใช่น้ำป่าจ้ะมีค่ะมีช่วงบ่ายค่ะบ่ายสองบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย จะมาเที่ยวบ่อยทุกวันค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์ก็เยอะหน่อยนะ แต่ก็ต้องเตรียมสถานที่ต้อนรับเขานะจ้ะ
แม้จะไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เนื่องจากน้ำมีระดับสูงและไหลเชี่ยวแต่นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถสนุกกับการล่องแก่งที่เพิ่มระดับความตื่นเต้นตามความแรงของกระแสน้ำและยังสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ น้ำตกแก่งซองเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้านจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งซองอำเภอวังทองริมทางหลวงหมายเลข 12 บริเวณกิโลเมตรที่ 45 เกิดจากลำน้ำเข็กลดระดับทำให้ธารน้ำมีลักษณะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่บริเวณน้ำตกแก่งซองมีบ้านเรือนต่างๆตั้งอยู่ริมน้ำตกมีสะพานแขวนเดินชมทิวทัศน์แม่น้ำเข็กและข้ามไปยังหมู่บ้านฝั่งตรงข้าม ตามรายทางใกล้น้ำตกแก่งซองมีร้านอาหารร้านกาแฟ และบริการล่องแก่งลำน้ำเข็กที่ตื่นเต้นสนุกสนานโดยเฉพาะช่วงฤดูน้ำหลากประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม ระดับน้ำในน้ำตกแก่งซองที่เพิ่มสูงขึ้นนอกจากจะไม่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในบริเวณนี้แล้วยังเหมือนเป็นการท้าทายนักผจญภัยที่ชอบล่องแก่งในลำน้ำเข็กให้เดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วยปิยฉัตรเกตน้อยถ่ายภาพเจตเลิศจรุนวิทย์สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน